วิป3ฝ่ายหารือเพื่อหาข้อสรุปแนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญพร้อมระบุค่ะว่ามีแนวโน้มที่จะตั้งสสร3นายชินวรบุญเกียรติประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคร่วมรัฐบาลหรือวิปรัฐบาลกล่าวว่าหลังจากรับฟังความคิดเห็นของสมาชิกรัฐสภาถึงแนวทางการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามข้อเสนอ 6 ประเด็นของคณะกรรมการสมานฉันท์แล้วจะมีการนัดประชุมคณะกรรมการประสานงาน 3 ฝ่ายประกอบด้วยวิปรัฐบาลวิปฝ่ายค้านและวิปวุฒิสภาเพื่อกำหนดทิศทางที่ชัดเจนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญหากทุกฝ่ายมีความเห็นตรงกันก็จะเข้าชื่อเพื่อยื่นญัตติแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นรายมาตราแต่หากยังมีความเห็นต่างกันจะเสนอแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 291 เพื่อให้สามารถตั้งสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร3ได้ซึ่งมีความเป็นไปได้ที่จะทำภายในกรอบการประชุมสมัยนิติบัญญัตินี้
ผมเข้าใจว่าในวันนี้เนี่ย หลายฝ่ายก็เริ่มคุยตรงกันนะครับ ว่าถ้าหากเราต้องการที่จะสร้างรัฐธรรมนูญฉบับสมานฉันท์ เพื่อให้ข้ามพ้น ข้อกล่าวหาเกี่ยวกับรัฐธรรมนูญปี 2550 การตั้งสสร3เนี่ยก็จะเป็นทางออกอีกทางหนึ่ง โดยมีความคิดเห็นว่าถ้าเห็นพ้องต้องกันในประเด็นนี้ ที่จะให้แก้ไข รัฐธรรมนูญ ใน 6 ประเด็นที่เป็นข้อเสนอของ คณะกรรมการสมานฉันท์ก็ดีหรือว่าในการที่จะ สร้างรัฐธรรมนูญฉบับสมานฉันท์ก็ดีเนี่ยก็สามารถที่จะดำเนินการได้ โดยการที่จะต้องเข้าชื่อกันเป็นอีกญัตติหนึ่งในการที่จะขอแก้ไข มาตรา 291 เพื่อจัดตั้งสสร ในขณะนี้ก็มีการขวายความคิดในเรื่องของ องค์ประกอบ เงื่อนไขเวลาและก็วิธีการนะครับ องค์ประกอบที่ ได้มีการเสนอความคิดก็คือว่า คิดว่าถ้าหากมีการตั้งสสรจริงก็ควรจะมีองค์ประกอบและวิธีการเนี่ยต่างจากสสรปี 2550 มีการ
ส่วนที่มาของสสร3นั้นนายชินวรระบุว่าวิปทั้ง3ฝ่ายจะเป็นผู้กำหนดและอาจจะมีการทำประชาพิจารณ์รับฟังความคิดเห็นจากประชาชนด้วยเพื่อให้ได้แนวทางที่เป็นที่ยอมรับของทุกภาคส่วน
สสพรรคเพื่อไทยนะคะเห็นว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นควรที่จะดำเนินการตามแนวทางของคณะกรรมการสมานฉันท์นะคะก่อนที่จะมีการตั้งสสรเนื่องจากมองว่ารัฐบาลกำลังตั้งประเด็นเพื่อสร้างความชอบธรรมในการยื้อเวลา นายวิทยาบุรณศิริประธานคณะกรรมการประสานงานพรรคฝ่ายค้านหรือวิปฝ่ายค้านได้กล่าวถึงการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณาการแก้ไขรัฐธรรมนูญว่าไม่เห็นด้วยกับการตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร.
เนื่องจากบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญมาตรา 291 บัญญัติว่าคณะรัฐมนตรี สส สว และประชาชนที่เข้าชื่อ 50,000 ชื่อ สามารถดำเนินการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้ ดังนั้น สส และสว ก็ควรที่จะทำหน้าที่เป็นตัวแทนประชาชนในการพิจารณาแต่ละประเด็น ไม่จำเป็นต้องสร้างความยุ่งยาก แต่ทั้งนี้ต้องเร่งแก้ ไม่เช่นนั้นอาจจะต้องรอให้ทหารออกมามีบทบาทดังที่ตนเคยบอกไว้
คิดว่านะประเด็นนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดก็ หลายฝ่ายก็สะท้อนให้เห็นแต่มุมมองแต่ละคนก็ต่างกันไป นายกมันไม่มีข้อกำหนดอย่างนั้นซะด้วย นะเพราะนั้นก็สิ่งที่ นายก ขอไว้ใน179ตามรัฐธรรมนูญเนี่ยผมก็คิดว่าก็ต้องถามท่านนายกดู ก็จริงๆผมก็อยากจะให้ บุคคลที่ได้ทำหน้าที่นะโดยเฉพาะตัวแทนของอนุต่างๆเนี่ยได้พูด ให้รัฐสภาได้เข้าใจ เช่นท่านดิเรกท่านตวงท่านเลิศรัตน์ท่านประเสริฐแต่ดูเสมือนว่าได้แสดงความคิดเห็นแค่ท่านดิเรกคนเดียว เพราะนั้นยังคิดว่าอีก3ท่านน่าจะแสดงความรู้สึกที่ดีออกมาในฐานะที่เป็นประธานอนุเรียนให้ทราบนะครับว่าเราก็เรียนนำตรงว่าเจตนารมณ์ตั้งแต่ก่อนจะรับรัฐธรรมนูญ50เนี่ยพรรคเองพรรคเพื่อไทยพรรคพลังประชาชนเดิมก็ได้ยืน อยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับว่าเราไม่เห็นด้วยมาอยู่แล้ว แต่เมื่อจะต้องมาทำหน้าที่ในฐานะเป็นฝ่ายนิติบัญญัติณเวลานี้ นะเพื่อที่จะต้องติดตามเรื่องข้อเท็จจริงเพื่อสะท้อนให้เห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นอำนาจหน้าที่ ที่ผู้แทนสามารถกระทำได้ แต่อย่างไรก็แล้วแต่ก็อยู่ที่นายกรัฐมนตรีฟังแล้วจะมีความรู้สึกอย่างไร
นายวิทยากล่าวด้วยว่าการกระทำหลายๆ อย่างของรัฐบาลในการแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ตนไม่อยากมองว่ารัฐบาลต้องการซื้อเวลาแต่ภาพที่สะท้อนออกมาทำให้หลายฝ่ายเข้าใจว่าเป็นเช่นนั้นและหากการอภิปรายแสดงความคิดเห็นยังไม่ได้ข้อยุติก็เป็นหน้าที่ของนายกรัฐมนตรีที่ต้องแสดงออกให้ชัดเจนทั้งนี้ฝ่ายค้านยืนยันว่าไม่เห็นด้วยกับรัฐธรรมนูญฉบับปี 2550ส่วนทางด้านนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วสสน่านพรรคเพื่อไทยได้กล่าวถึงการประชุมร่วมรัฐสภาเพื่อพิจารณาแก้ไขรัฐธรรมนูญครั้งนี้ว่ารัฐบาลเพียงแค่ยื้อเวลาด้วยการใช้ช่องว่างตามมาตรา 179 ในการขอความเห็นของรัฐสภารวมไปถึงทนกระแสกดดันจากหลายฝ่ายที่เรียกร้องให้แก้รัฐธรรมนูญไม่ไหวแต่สุดท้ายกระบวนการต่างๆของรัฐบาลได้ใช้กลไกต่างๆเพื่อสร้างความชอบธรรมแต่ถึงอย่างไรโดยส่วนตัวก็เห็นว่าต้องการให้แก้ทั้งฉบับและเมื่อแก้บางประเด็นตามที่คณะกรรมการสมานฉันท์แนะนำแล้วควรจะมีการตั้งสมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญหรือสสร.
กรณีถูก ใช้คำว่าบีบอะไรกัน ถูกกระแสการบีบของสังคมก็ดีบีบทางฝ่ายนิติบัญญัติก็ดีนะครับบีบจากพี่น้องสื่อมวลชนแล้วก็ดีบีบจากพี่น้องประชาชนก็ดี เพราะว่าจากโพลต่างๆทุกสำนักที่ไปสำรวจความคิดเห็นพี่น้องประชาชนถึงแม้จะเป็นกลุ่มตัวอย่างนะครับ ก็เปอร์เซ็นต์ส่วนใหญ่เห็นว่าทุกคนแก้ นะครับเห็นด้วยคนแก้เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นว่าการประชุมครั้งนี้เนี่ยรัฐบาลจะดำเนินการอย่างไรผมตอบได้เลยว่า ถ้าเขาถูก กระแสสังคมบีบมากๆเนี่ยเขาอาจจะหาทางออกโดยการที่อาจจะแก้บางมาตรา นะครับ หรือถ้ากระแสสังคมไม่ได้เร่งเร้านะครับเขาก็อาจจะใช้กล
เช่นเดียวกับนายประเกียรตินาสิมมาสส101พรรคเพื่อไทยที่กล่าวว่าการประชุมครั้งนี้เป็นเพียงการแสดงความคิดเห็นแต่คงไม่สามารถเดาใจรัฐบาลได้ว่าจะนำแต่ละความคิดเห็นไปดำเนินการอย่างไรซึ่งความจริงแล้วตั้งแต่ได้ข้อสรุปจากคณะกรรมการสมานฉันท์รัฐบาลสามารถนำไปปฏิบัติตามได้โดยไม่จำเป็นต้องนำเข้ามาขอความคิดเห็นจากรัฐสภาอีกจึงทำให้หลายฝ่ายมองว่าเป็นเพียงการเริ่มต้นซื้อเวลาและเป็นการทำตามคำสั่งคนบางกลุ่มซึ่งแสดงถึงความอ่อนแอในการบริหารประเทศ